โอเคครับกราบสวัสดีครับ คนที่อยู่นอกโลกและนอกอวกาศทุกท่านนะ อยู่กับช่อง PiethzRWS นะครับ วันนี้เราก็มาเจอกับ Boss ออร่านะครับ จาก collabo คำอธิษฐานในวันจากลา Frieren นะครับ โอเค Boss ออร่าก็เป็น บอสที่แบบ มีความน่ารักนะครับ ไม่มีความเท่เลยนะครับ ดูแอนิเมชันการตีมันสิครับ คือเอาดาบมาฟาดนะครับ ก็ไม่มีอะไรเด่นมากหรอกนะครับ เหมือน collabo นี้จะไม่ค่อยเด่นเลยอะไรเลยนะครับ คือน่าจะเป็นเด่นทางคู่เทพมากกว่านะครับ ที่แบบมีแบบ มันไม่เชิงเป็นทาง combo นะครับ มันเป็นแบบ ป้องกันตัวเองอะเอาไว้ป้องกันตัวเองนะ มองว่าเป็นแบบเอาไว้สายแท้งก็ดีเหมือนกันนะ คือแบบ ให้สายแท้ง จริงๆสายแท้งกับ ไหวพริบอะใช้ได้ดีค่อนข้างโอเคนะ คือไหวพริบเอาไว้กันแบบ กัน burst damage นะครับ กัน burst damage คือสายแท้งก็ไว้แบบป้องกันไงป้องกันแบบแท้งเลยอะแท้งแบบกัน damage เลยนะ และแท้งอะถ้ามีแบบเฮือกสุดท้ายค่อนข้างโอเคเลยเนี่ย คือผมชอบตรงแท้งนะถ้าแทงตัวไหนมีเฮือกสุดท้ายเนี่ย ต้องพิจารณาว่าจะเอาเข้าทีมดีไหมนะ เพราะว่าเราไม่ได้แบบดูแค่ skill ความสามารถพิเศษของมันนะครับ เราต้องดู ด้วยว่า Ranger นี่ใช้งานจริงอะมันโอเคไหมนะครับ เพราะว่า มันเป็น game ที่แบบ ต้องใช้การจริงให้ได้นะครับ คือความสามารถดีแค่ไหนถึงแบบ เราเวลาเรามาใช้มันต่างกับความคิดของเราเลยนะ แต่ collabo นี้ก็ ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่บอสก็ยังโอเคตียากอยู่นะ ก็เป็นปกตินะครับ มา แล้วเราลองดูแอนิเมชันนะครับ ว่าบอสมันจะมี ท่าป้องกันไหม เหมือนจะไม่มีนะ เหมือนจะไม่มีนะครับ ก็มันเป็นบาง collabo ที่มีนะครับ คือก็ดีนะครับ มันไม่มีอะไรเลยนะครับ มันไม่มีอะไรเลยครับ collabo นี้แบบไม่มีความเท่นะครับ เน้น Ranger น่ารักนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ พูดจริงๆเลยนะครับก็อันนี้ก็เป็นคลิปดองนะครับคลิปดองแล้วผมก็มาพากย์อีกทีหนึ่งนะครับ ดองไว้นะครับ ส่วน ID ที่เล่นตี Boss ออร่านะตอนนี้ก็หายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือ จาก ID หลักก็กลายเป็น ID ที่หายสาบสูญไปอีกเช่นเคยนะครับ จริงๆผมเล่น game LINE Rangers นี้มาก็นานพอสมควรแล้วนะครับ ตั้งแต่ผมเล่นตั้งแต่แบทแมนนะครับ แล้ว ID นั้นก็หายนะครับแบทแมนก็หายนะครับ แล้วหายหลาย ID เลยนะครับ เยี่ยมจริงๆเลยนะครับ คือแบบมีหลาย ID นะครับหายหมดเลยนะครับ แต่คิดว่า ID ต่อไปน่าจะไม่หายแล้วนะครับคือแบบ มีซิมมีเบอร์จริงๆนะครับ คือน่าจะใช้เบอร์นั้นจริงๆนะครับ คือก็ ID เลมนะครับเลม DY แจ็คนะครับ นี่นะID เลม DY ศิวะเนี่ยนะครับ ที่มาช่วยตีนะอาจจะเห็นศิวะนะครับนั่นแหละแต่กลายเป็น ID หลักแล้วนะครับก็อาจจะเห็นแบบ ตีบอสอาจจะขัดใจสักหน่อยนะครับทุกคนมันจะไม่ได้แรงเท่า ID นี้นะครับ ID นี้มันค่อนข้างแบบ ปั้นง่ายนะ9ดาวนะครับเพราะ ID นั้นคือผมจะเล่นแบบ signature นะครับ คือป้ายแดงนะครับสายฟรีนะครับ เวล แค่ป้ายแดงเอง ไม่รู้จะรอดแล้วไหมครับแต่ยังมี ID สำรองนะครับ ก็เล่นแบบเหมือนปกตินะครับเล่นปกติฟาร์มเวลได้ปกตินะครับ ก็ยังมีให้เห็นนะครับ คือมันไม่มีอะไรให้พูดนะครับเอาง่ายๆนะครับการจะขัดใจขออภัยด้วยนะครับโอเคนะ ครับ Boss ออร่านะครับ นี่ เฮ้ยเหมือนครั้งนี้จะตีได้อยู่นะครับ ID นี้นะครับโอ้โห คิดถึงมากๆเลยนะครับ โอเคมาทำ damage ครั้งนี้ไป 16.4% นะครับ มาตีกันต่อเลยนะครับ โอเคมา ถ้าครั้งนี้บอสมันรอดไปได้คือทีมกระจอกมากๆ โอเคมา ทีมไม่กระจอกนะครับ ทีมยังเล่นได้นะครับ นี่เวล5แล้วนะครับ เวล5เองครับ เราก็ลองวัดดวงดูนะครับ ว่ามันจะมีแอนิเมชันไหม แต่จริงๆอะถ้ามันมีมันก็จะมีร่างแรกเลยนะครับ มันจะไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะมีแบบ โผล่มาท่าป้องกันอยู่ในร่าง ultra ร่าง hyper อย่างเงี้ย ก็ลองมาแชร์กันนะครับ ใครที่แบบมีกิลแล้ว ตีถึงนะครับ ใครที่ตีถึงอะลองมาแชร์กันได้นะครับ คือมันจะนานหน่อยนะครับ มันจะนานตรงที่ผมรอดูแอนิเมชันนะครับ มันคลิปมันไม่นานอะไรเลยนะครับ มันนานแค่ตรงรอแอนิเมชันนะ จะตีก็ตีแป๊บเดียวนะครับ เพราะบอสมันไม่ได้ โหดอะไรมากขนาดนั้นนะครับ มันถึกเฉยๆนะครับ damage ก็แรงนะครับแรงเฉยๆยังไม่ถึงข้างๆแบบตีทีเราตายหมดตี้โผล่มาตายหมดตี้นะครับยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ มาตาสุดท้ายนะครับ ตาสุดท้าย มาดูกันนะตาสุดท้ายเราจะทำ damage ไปเท่าไหร่นะครับ นี่ค่อนข้างแบบ มี Ranger ดีเอาเรื่องนะครับ ID นี้ โอเคมาครับ มาดูกันว่าเราตี damage ไปเท่าไหร่นะครับ 15.9% นะครับ โอเคก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Boss ออร่าจากคำอธิษฐานในวันจากลา Frieren นะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนใครที่เล่น Roblox แล้วอยากสนับสนุนผมสามารถซื้อเสื้อใน Roblox ได้เลยนะครับ ส่วนลิงก์ร้านหรือลิงก์กลุ่มจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปหรือ description นะครับ